สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Minniemilk Zone นะคะ โดยแม่น้องค่ะจะมาแนะนำวิธีการทานอะโวคาโดอย่างไรให้อร่อยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องเลือกสายพันธุ์ด้วยนะคะอะโวคาโดที่จะอร่อยที่สุดก็แนะนำเป็นบูธ7หรือไม่ก็บัคคาเนีย หรือไม่ก็พันธุ์ปีเตอร์สันหรือว่า034ก็ได้ค่ะ แช่ให้เย็นเสร็จแล้วเอามาผ่าเป็นซีกแบบนี้ค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งหัดทานนะคะ ควรจะทานด้วยน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งแท้ 100% แล้วก็แช่เย็นๆเหมือนกันค่ะ เราก็เอาน้ำผึ้งมาราดที่อะโวคาโดเลยได้เลยค่ะ เหตุผลที่แนะนำให้เอาน้ำผึ้งราดเพื่อทานอะโวคาโดนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งมีรสหวานจะช่วยทำให้รสชาติของอะโวคาโดที่มันอย่างเดียวเนี่ยทำให้หวานมันอร่อยนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยทานเด็กๆ ลูกๆที่ยังไม่เคยทานเนี่ยควรจะราดด้วยน้ำผึ้งค่ะ เขาจะได้รู้สึกว่ามันมีรสหวานแล้วมันจะอร่อยจะทานง่ายกว่ารสมันอย่างเดียวมันจะได้ไม่เลี่ยนนะคะ เมื่อเตรียมอะโวคาโดพร้อมทานแล้วนะคะ เราก็จะเชิญชวนลูกๆค่ะมาทานนะคะ โดยเราก็จะ เน้นจุดขายค่ะว่ามันอร่อยนะลูกมันเย็นมันหวานมันเหมือนไอติมเลยอะ เชิญลูกมาชิมก่อนนะคะ แล้วเราก็ต้องทานไปด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็เป็นจุดแรกนะคะ ถ้าเราสามารถสร้างความประทับใจในการทานผลไม้ให้ลูกได้ ลูกก็จะสามารถ รับรู้ได้ว่ามันอร่อย แล้วเขาก็จะติดนิสัยในการรับประทานผลไม้ได้หลากหลายค่ะ เราก็จะทานไปด้วยกันจนกระทั่งเนี่ยแหละค่ะหมดจานเลย ในครั้งต่อๆไปนะคะ ขอให้เราเตรียมให้พร้อมวางไว้เนี่ยเขาก็จะวิ่งมาเองเลยนะคะ